สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเครื่องเขินล้านนาภูมิปัญญาจากอดีต
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตสะดวกขี้เหล็กค่ะ
ค่ะโดยเราจะมาดูกันว่าเครื่องเขินเนี่ยมีวิธีการทำและขั้นตอนอย่างไรค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำเครื่องเขินนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่ายางรักเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนค่ะ
ค่ะซึ่งยางรักนั้นนะคะ เป็นส่วนประกอบสำคัญของการทำเครื่องเขินนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ และนี่ก็คือต้นรักนะคะ ซึ่งยางของมันเนี่ยเราจะมาทำเป็นเครื่องเขินกันค่ะ นอกจากนี้ต้นรักยังมีสรรพคุณต่างๆอีกมากมาย เช่น
เปลือกของมันนะคะ มีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็แก้ท้องร่วงได้ค่ะ ใบนะคะ มีสรรพคุณช่วยแก้ส้นเท้าแตกได้ ยางรัก มีรสขม จึงมีฤทธิ์เป็นยาถ่ายชนิดรุนแรง และที่สำคัญเราได้นำยางรักมาใช้ในการเคลือบเครื่องใช้เพื่อให้คงทนและสวยงาม ซึ่งเรียกว่าเครื่องเขิน
ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะ ว่ายางรักมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน และพวกเรามีที่ที่หนึ่งค่ะที่จะพาท่านผู้ชมไปดูถึงขั้นตอนและวิธีการทำเครื่องเขินค่ะ
ค่ะสถานที่แห่งนั้นนะคะ คือชุมชนวัดนันทารามตำบลหายยาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
พวกเราก็ได้เดินทางจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตสะลวงขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม ไปยังร้านประเทืองเครื่องเขิน เป็นระยะทางประมาณ 33 กิโลเมตร ซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณประตูเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เป็นร้านทำเครื่องเขินที่เก่าแก่ ซึ่งทำมาประมาณ 50 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านประเทืองเครื่องเขินนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเครื่องเขินเนี่ยมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรค่ะ
ค่ะ ซึ่งร้านประเทืองเครื่องเขินนะคะ จัดตั้งอยู่ในชุมชนวัดนันทารามนะคะ และร้านนี้นะคะ ก็มีการทำเครื่องเขินได้ในหลายรูปแบบค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ป้าอ้วนได้บอกกับเราว่าการทำเครื่องเขินนั้นใช้เวลานานมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องทายางรักซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. ยางรักธรรมดา 2. ยางรักผสมแกลบละเอียด 3. ยางรักผสมดินสอพอง 4. แปรงที่ใช้ทา 5. ไม้อัดหรือไม้มะม่วงที่กลึงจนเป็นรูปจานรองแก้ว และ 6. กระดาษทราย เริ่มต้นจากนำยางรักที่ผสมดินสอพอง แล้วนำมาทาที่ด้านหน้าของจานรองแก้ว แล้วนำไปตากไว้จนแห้งสนิท พอด้านหน้าแห้งเสร็จแล้ว ก็ทาด้านหลัง แล้วนำไปตากให้แห้ง นำไปขัดกับน้ำด้วยกระดาษทราย ตากไว้ให้แห้ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนด้านหน้าทาครบ3รอบ และด้านหลังทาครบ2รอบ แล้วนำไปตากไว้ให้แห้งสนิท พอแห้งสนิทแล้ว นำมาลงยางรักที่ผสมกับแกลบละเอียด นำไปตากให้แห้งประมาณ3วัน นำไปขัดกับน้ำโดยใช้กระดาษทราย แล้วนำไปตากให้แห้ง ทำแบบนี้จนครบ3รอบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นำยางรักที่ไม่มีส่วนผสมใดๆ ไปทาอีก1รอบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วนำไปตากไว้ให้แห้ง
ค่ะนี่นะคะคือเราลงรักเสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้าลง3รอบ แล้วด้านหลังลง2รอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขูดลายค่ะ
ป้าฟองได้กล่าวว่าการลงลายมี3รูปแบบ รูปแบบที่1 ลายขูดเพ้นท์ รูปแบบที่2 ลายเพ้นท์ และรูปแบบที่3 ลายรดน้ำปิดทอง รูปแบบที่1 การขูดลายเพ้นท์ ซึ่งลายในการขูดเพ้นท์สามารถแบ่งตามลักษณะของลายได้2แบบ คือ แบบลายขูดเพ้นท์ธรรมดา และลายเมือง หรือลายล้านนานั่นเองค่ะ อุปกรณ์ในการขูดเพ้นท์ก็จะประกอบด้วยวงเวียนและมีดปลายตัด ลายขูดเพ้นท์ธรรมดา เริ่มจากการนำวงเวียนมาขูดเป็นวงกลมบริเวณขอบของจานรองแก้ว เรียกว่าการลงลายไหม ต่อจากนั้นก็จะนำมีดปลายตัดมาขูดวาดลายดอก พอเสร็จแล้วก็จะขูดลายตรงพื้นหลัง เป็นการลงพื้นครั้งที่หนึ่ง แล้วก็จะลงพื้นครั้งที่สอง ซึ่งจะขูดทับกับครั้งที่หนึ่ง พอเสร็จก็จะทำการขูดเกาะเป็นอันดับสุดท้าย เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการขูดค่ะ ส่วนลายเมืองหรือลายล้านนา ก็จะนำมาขูดลายดอกรักเร่ไว้ตรงกลาง และลงด้วยดอกผักกระถินและดอกผักแว่นค่ะ บริเวณรอบๆ แล้วจึงลงท้ายด้วยการขูดเกาะ เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับการขูดลายเมือง ต่อมาเราก็จะนำมาลงสีทองกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีสำลีและสีทอง ก่อนอื่นก็จะนำสำลีมาชุบกับสีทอง แล้วนำมาทากับจานรองแก้วที่ขูดลายแล้ว ทาให้ทั่วลาย จากนั้นนำสำลีมาเช็ดสีออก ทำให้สีบางส่วนติดกับลายที่ขูดไว้ จึงเกิดเป็นลายทองที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสามารถเพิ่มความสวยงามโดยการนำไปลงสีดอกไม้ทำให้สวยงามขึ้นค่ะ ลายเพ้นท์ อุปกรณ์ที่ใช้ สีอะคริลิก และพู่กัน การทำลายเพ้นท์พื้นนั้นจะเป็นงานที่ต้องใช้เวลาในการรอสีแห้งค่ะ เพราะเราจะทำการวาดดอกทีละดอก รอจนสีดอกนั้นแห้ง ถึงจะสามารถลงสีอื่นๆได้ ต้องทำแบบนี้จนกว่าจะครบลายนั้นๆค่ะ ก็จะได้เครื่องเขินรูปแบบใหม่ที่ดีและสวยไปอีกแบบเลยค่ะ ลายรดน้ำปิดทอง อุปกรณ์ที่ใช้ 1. ติเทเนียมไดออกไซด์ ผสมกาวกระถิน 2. พู่กัน 3. ทองคำเปลว 100% 4. ยางรัก 5. น้ำสะอาด และ 6. สำลี ขั้นตอนการทำ นำน้ำยาที่ได้มาวาดให้เป็นกรอบของลายที่เราต้องการ เพื่อเป็นการป้องกันทองติดกับส่วนที่ไม่ต้องการ รอจนแห้ง แล้วก็จะนำยางรักมาทาบางๆให้ทั่วลาย แล้วนำทองคำเปลวมาติดลงไปให้เต็มพื้นที่ลาย แล้วกดให้ติดสนิท พอเสร็จแล้วนำมาล้างน้ำสะอาด เช็ดด้วยสำลีเบาๆ จนทองคำเปลวที่ไม่ต้องการหลุดออกไปจนหมด เราก็จะได้เครื่องเขินที่เป็นลายรดน้ำปิดทองอย่างสวยงามเลยล่ะค่ะ ซึ่งป้าฟองบอกกับเราอีกว่า ปัจจุบันแบบลายเพ้นท์มีสถานที่เปิดสอนในการวาดค่ะ ส่วนลายรดน้ำปิดทองและลายขูดเพ้นท์นั้น ต้องใช้ทักษะฝีมือและการฝึกฝนด้วยตัวเองเท่านั้นค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราผ่านกรรมวิธีทุกขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ นี่คือลาย ขูดลายเพ้นท์นะคะ ส่วนนี้คือลายเมืองค่ะ แล้วนี่คือ ลายเพ้นท์โดยใช้พู่กันนะคะ ส่วนสองลายสุดท้ายนี้นะคะ นี่คือลายรดน้ำปิดทองค่ะ
ค่ะ จากที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้รู้แล้วว่ากรรมวิธีการทำเครื่องเขินเนี่ยมีความละเอียดและยากมากค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรช่วยกันอนุรักษ์และสืบทอดผลิตภัณฑ์เครื่องเขินของเราให้คงอยู่คู่ล้านนาตลอดไปค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะ รายการเครื่องเขินล้านนาภูมิปัญญาจากอดีตนะคะ ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ค่ะและวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย